สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันอีกเช่นเคยครับรายการของเราครับจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำไปปฏิบัติจริงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับซึ่งเป็นหลักที่จะพาคุณผู้ชมไปสู่ความสำเร็จครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับครูแนนครับแห่ง Jidapa Garden ครับครูแนนครับได้มีการสร้างรายได้ในการปลูกผักครับแล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอเพื่อเผยแพร่ความรู้ทางการเกษตรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันในช่วงของวิถีชนคนพอเพียงครับ
ป้าตามันอร่อยมาก มาแบ่งกัน ค้าโดยทั่วไปสวนอื่นที่มีตลาดตอนนี้คือไม่พอขายต้องไปผลิตที่มหาสารคาม แนนประกอบอาชีพรับราชการครูนะคะ พื้นฐานเราก็คือพ่อแม่เราทำการเกษตรอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เมื่อรับข้าราชการครูนะคะ ก็คือมาบรรจุที่นี่ค่ะ แล้วก็มีครอบครัวนะคะ แล้วก็แนนก็มีลูกนะคะ เมื่อคลอดลูกแล้วก็ให้แม่จากต่างจังหวัดนะคะมาเลี้ยงลูก ทีนี้ปัญหาของคนต่างจังหวัดก็คือแม่ไม่ชอบกินผัก แล้วก็ไม่ชอบกิน อาหารจากตลาดนะคะ ก็เลยชอบทำกับข้าวกินเองค่ะ แนนก็เลยเริ่มปลูกผักให้แม่กินนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะพอเราเริ่มปลูกผักแล้วผักของเราก็สวยเพื่อนบ้านก็มาขอซื้อค่ะ ก็เลยปลูกมาเรื่อยๆ คือจุดเริ่มต้นของแนนคือปลูกผักที่กินในครัวเรือน กระเพราโหระพาหอม ทุกอย่างที่สามารถปลูกได้โดยที่เราไม่ต้องซื้อตลาดที่พื้นที่จำกัดเล็กๆอ่ะสามารถปลูกได้ตัวนั้นนะคะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นความสุขอีกแบบหนึ่งที่เราอ่ะ สามารถทำเองได้แล้วเราภูมิใจด้วยกับการที่เราได้กินผักด้วยตัวของเราอะค่ะ นะคะ ตอนนี้กำลังคลุกดินใส่ในเดี๋ยวเอามูลไส้เดือนนะคะ มาผสมนะคะ ตัวนี้นะคะ ความจุอยู่ 250 ml นะคะ ใส่ลงไปให้เต็มเลยค่ะ ตัวที่2ที่ใช้ยังไงถ้าผักแนนสวยแล้วแนนจะถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ หลังจากที่เราทำ YouTube ฐานผู้ติดตามอะค่ะของแนนอะเพิ่มจากหลักพันเป็นหลักหมื่น แล้วก็หลักแสนภายในเวลาไม่ถึง 2 ปีนะคะ อันนี้ของ YouTube นะคะ แล้วก็สำหรับ Facebook อะ Facebook ได้ประกาศสร้างรายได้มาหลังจากที่ YouTube สร้างรายได้ แต่ตัวที่ทำให้แนน เป็นที่รู้จักมากๆเลยนะคะก็คือนอกจากแนนจะปลูกผักกลุ่มของเคลแล้วแนน เป็นครูชีวะก็เลยทำโครงงานวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับการปรับปรุงดินซึ่งบริเวณโรงเรียนของแนนจะติดอยู่กับป่าชายเลนดินจะเป็นดินเค็มทั้งหมดไม่สามารถปลูกผักที่ กินใบได้ถ้าเป็นพืชต้องลงกระถางเท่านั้น ซึ่งการปลูกผักให้กับเด็กนักเรียนของเราอ่ะมันต้องใช้เวลาในการรดน้ำมันต้องมีคนดูแลดังนั้นสิ่งที่แนนอยากทำก็คือเราจะปลูกผักอะไรที่มันง่ายขึ้นแต่เราไม่ต้องดูแลมากนั่นก็คือผักไฮโดรโปนิก ก็เลยเป็นคนแรกๆเลยที่คิดค้นการปลูกผักไฮโดรโปนิกในกะละมังเพราะว่าถูกที่สุดไปร้าน20 บาทแล้วก็พาเด็กๆทำ แล้วก็คลิปนั้นเป็นคลิปแรกที่ทำให้ เป็นคลิป แจ้งเกิดของ Jidapa Garden ก็คือคลิปปลูกผักในกะละมังนะคะยอดณตอนนั้นประมาณเดือนกว่าได้ยอดมา300,000 วิวทำให้เราผ่านเกณฑ์ทุกอย่างแล้วก็รายได้ทั้ง YouTube นะคะแล้วก็ Facebook สำหรับ Jidapa Garden ของเรานะคะสวนผักในความตั้งใจแรกของแนนน่ะเราอ่ะไม่ได้ทำสวนผักขึ้นมาเพื่อการค้า แต่แนนบอกแล้วว่าที่นี่คือที่ทำงานของแนนแนนทำคลิปวิดีโอเพื่อสอนการปลูกผักวิธีการปรุงดินวิธีการดูแลผักดูแลยังไงซึ่งปัจจัยหลักของเราอ่ะคือแนนทำคลิป เพื่อแนะนำการปลูกผักตามประสบการณ์ของแนนสิ่งที่แนนถ่ายทอดไปอาจจะไม่ได้ถูกที่สุดอาจจะไม่ได้แบบว่ามีประโยชน์มากแต่มันคือความภูมิใจที่แนนทำแล้วได้ผล แนนทำสื่อออกมาในรูปแบบของวิดีโอนะคะแล้วก็ ทำเป็นข้อมูลการปลูกผักลงใน Facebook และเมื่อสิ่งที่แนนทำตัวเนี้ย ผลผลิตที่แนนทำ มันทำให้ FC ของแนน เขาชื่นชอบเขาอยากทำในสิ่งที่แนนทำก็เลยกลายเป็นว่า หลังจากที่แนนทำคลิปเสร็จ ผักที่ได้มันก็เป็นสินค้าให้เราได้ลูกค้าอยากมาดูลูกค้าอยากเข้ามาศึกษาแนนก็ให้ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆที่ปลูกผักเหมือนกันนะคะเข้ามาดูได้แล้วเมื่อดูได้ลูกค้าก็ขอซื้อนี่คือจุดเริ่มต้นของเราเลยดังนั้นนอกจากเราหนึ่งเราจะได้คลิปวิดีโอสำหรับสอนแล้วเรายังได้ขายสินค้าที่เราทำด้วยนะคะแล้วก็เพิ่มฐานการผลิตก็คือตอนนี้ก็คือปลูกแบบเป็นอาชีพเลยนะคะแล้วก็มีการขายออนไลน์ กลุ่มเป้าหมายของเราอ่ะ มีหลากหลาย ลูกค้าบางท่านเป็นกลุ่มรักสุขภาพ ดังนั้นเราจะรักทุกคนค่ะ ก็คือใครที่ชอบ ผักต่างประเทศ Swiss chard kale หรือผักต่างๆที่เป็นผัก ที่เอาไว้สำหรับ คนที่ชอบรักสุขภาพนะคะ ชอบผักปั่นอย่างเงี้ยเราก็จะอันนี้เราปลูกเป็นฐานอยู่แล้วนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ คนที่อยากสร้างอาชีพโดยการปลูกผักไฮโดรนะคะ ที่บ้านปลูกง่ายๆในพื้นที่จำกัด อันนี้เขาก็จะดูคลิปแนนว่าแนนใช้แบบไหนแนนปลูกยังไงแบบง่ายๆ โดยที่เราไม่มีอุปกรณ์ที่ยุ่งยากอะค่ะ ก็จะเป็นลูกค้ากลุ่มที่2ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มแม่บ้าน และก็กลุ่มผู้สูงอายุนะคะ นอกจาก FC ของแนนจะเป็นกลุ่มแม่บ้านแล้วแนนยังมี FC กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งอยู่บ้านเฝ้าบ้านชอบปลูกผักเป็นงานอดิเรกแนนก็จะตีอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มของผักสวนครัวนะคะแนนก็เลยทำให้สวนผักของแนนน่ะมีทุกอย่างเลย
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับนวัตกรรมของเชื้อราไตรโคเดอร์ม่าครับที่สามารถใช้ในการควบคุมโรคพืชครับและก็พัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ครับกับวิทยากรของเราในวันนี้ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิไล อินทนูครับแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับนวัตกรรมที่เรียกว่าเชื้อราปฏิปักษ์ครับหรือว่าไตรโคเดอร์ม่าครับและวิทยากรของเราในวันนี้ครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณวิไล อินทนูครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอยากให้อาจารย์เล่าเรื่องของเริ่มต้นของไตรโคเดอร์ม่าก่อนเลยว่ามันมายังไงที่มาครับ
ก็แรกเริ่มเดิมทีเลยที่มาของเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็อาจจะต้องขอแนะนำก่อนนะคะว่าไตรโคเดอร์มามันเป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเขาก็คือเป็นเชื้อที่อยู่ในดิน มีประวัติหรือว่าในต่างประเทศเขามีการวิจัยว่าไตรโคเดอร์มามันเป็นเชื้อราที่มีประโยชน์ สามารถควบคุมเชื้อสาเหตุโรคพืชได้หลายชนิด
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเราก็เลยไปพยายามสรรหาเชื้อไตรโคเดอร์มาที่อยู่ในดินนะคะ
ตัวนี้ป่ะครับ
ซึ่งเวลาแรกเริ่มเดิมทีที่เราจะไปหาเชื้อราจากในดินมาเนี่ยเราจะต้องเอาดินมาเสร็จเรียบร้อยเราก็จะ
ครับ ครับ
มาเกลี่ยบนอาหาร ซึ่งอันนี้เป็นอาหารจำเพาะเอาไว้สำหรับแยกเชื้อราโดยตรงนะคะ
ครับ ก็เชื้อรา
ซึ่งพอมันมีไตรโคเดอร์มาอยู่ในดินนั้นมันก็จะเจริญขึ้นมาเป็นโคโลนีให้เห็นซึ่งสีเขียวอันนี้คือสีของสปอร์
ครับ สีเขียวใช่ไหมครับ สปอร์
สีของสปอร์ไตรโคเดอร์มาพอหลังจากที่เราได้ไตรโคเดอร์มาจากนี้แล้วเราก็จะไปทำให้มันเป็นเชื้อบริสุทธิ์นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เวลาเพิ่มปริมาณเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นใช้อาหารอีกชนิดหนึ่ง ให้มันเจริญได้รวดเร็วขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อ
ก็จะเห็นว่า ก็จะเป็นสีเขียวชัดค่อนข้างชัดเจน
ครับ คราวนี้ถามว่าหลักการทำงานของมันครับมันมีควบคุมเชื้อโรคพืชได้อย่างไรมันควบคุมอะไรบ้าง
ทีนี้เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยมันมีกลไกนะคะมันมีกลไกในการที่จะต่อสู้กับเชื้อโรคโดยเฉพาะอย่างยิ่งเชื้อในดินด้วยความที่มันอยู่ในดินนะคะก็กลไกแรกเลยก็คือมันเป็นเชื้อที่เจริญเร็วเพราะฉะนั้นพอมันไปอยู่ในดินหรืออยู่บริเวณรากพืชเนี่ยมันก็จะไปแย่งใช้อาหารกับแย่งจากเชื้อโรคนะคะก็คือเชื้อโรคประมาณว่าอดอาหาร
ครับ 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 อ๋อ ไปแย่งอาหารเชื้อโรคอ่า
เขาไปครอบครองบริเวณรอบรากแล้วเนี่ยเชื้อโรคก็
ครับ
ไม่สามารถจะเข้าไปในรากได้
ครับ
ซึ่งมันก็เหมือนการปิดประตู
เหมือนแบบยึดครองพื้นที่ไว้ก่อน
ของพื้นที่ไว้ก่อนเชื้อโรคที่เป็นเหมือนกับเป็นผู้ร้ายจะเข้าบ้านที่ล็อกแน่นหนาอย่างเงี้ยก็จะเข้าไม่ได้นะคะ
ครับ ครับ ผมเคยได้ยินครับที่เขาเป็นปรสิตของตัว
อันนี้ยังไม่ปรสิตอันนี้คือเขาจะไปทำหน้าที่ไปคุ้มครองนะคะเป็นการป้องกันระบบรากก่อนเพราะว่าเขาจะโตได้เร็วเขาจะไปคุ้มครองได้ก่อน
อ๋ออย่าง คุ้มครองป้องกันไม่ให้เข้ามา ครับ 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 ครับ
นะคะทีนี้งานที่2เผื่อมีเชื้อโรคหลุดลอดเข้ามา
อ่า ครับ
งานนี้เขาจะทำหน้าที่อย่างที่2คือเป็นปรสิต
ครับ อ๋อ
การเป็นปรสิตก็คือจะคล้ายๆกับภาพนี้นะคะก็คือเขาจะไปพันรัดเส้นใยของเชื้อโรคนะคะแล้ว
อ๋อ ครับ
เป็นเส้นใยของเชื้อโรคแล้วหลังจากนั้นเชื้อโรคก็จะถูกย่อยสลายไปเชื้อโรคก็จะค่อยๆตายนะคะอันนี้คือกลไกที่2 แล้วก็กลไกที่3คือกลไกการสร้างสารปฏิชีวนะหรืออาจจะเป็นสารพิษบางอย่าง
อืม ครับ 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 สารพิษบางอย่างที่เชื้อราสร้างมา
ที่เชื้อราสร้างออกมาแล้วก็มาปล่อยทำให้เส้นใยของเชื้อโรคมันถูกย่อยสลายไป
ครับ สายไป
นะคะ
ครับ
แล้วก็กลไกอันที่4ซึ่งอันนี้กลไกอันนี้เป็นที่มีชื่อเสียงแล้วก็กำลังจะมีคนพัฒนามากขึ้นในจุลินทรีย์หลายๆชนิดก็คือความสามารถในการชักนำให้พืชเกิดความต้านทานนะคะ
ครับ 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 อ๋อ
ถ้าพูดแบบนี้หลายคนอาจจะงงแต่ว่าถ้านึกถึงสถานการณ์โควิด
ใช่ ครับครับครับ
นะคะสถานการณ์โควิดคนที่จะป้องกันโควิดได้คือคนที่ไปฉีดวัคซีนใช่ไหม
วัคซีนอ่า
มีวัคซีนคอยป้องกัน
ครับ
ซึ่งงานนี้ไตรโคเดอร์มาเขาจะมีกลไกบางอย่างที่พอเวลาที่เขาใส่ไปที่ระบบรากแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้พืชสร้างสารบางอย่างออกมาซึ่งสารเหล่านี้มันสามารถจะต่อสู้หรือยับยั้งเชื้อโรคที่เข้ามาในภายหลังได้
ครับ ครับ อืม ช่วยได้ ครับ
พอเชื้อโรคเข้ามาก็มาเจอสารที่พืชสร้างขึ้นก็หยุดไว้แค่นั้นเชื้อโรคก็จะไม่ก่อโรค
ครับ งานวิจัยตั้งแต่เริ่มพัฒนาว่าจะเริ่มจากอะไรไปสู่ตรงไหนบ้างครับที่เราทำงานวิจัยตรงนี้ไตรโคเดอร์มาครับ
ก็ ลำดับขั้นตอนนะคะอันที่1ก็คือแยกเชื้อมาได้เรียบร้อยนะคะอันที่2ก็คือเราจะเอาเชื้อไตรโคเดอร์มาเนี่ยไปต่อสู้กับเชื้อโรคก่อน
ครับ ครับ ครับ
นะคะเพื่อดูว่ามันจะต่อสู้กับเชื้อโรคในกลไกของรูปแบบไหนที่บอกเมื่อกี้เนี่ย
เรา ทำยังไงนะครับเรา
วิธีการใน
ในเพจที่บอกนะ
plate ก็คือจะเป็นการที่เอาเชื้อโรควางไว้ด้านหนึ่ง
มาแข่งกันใช่ไหมในเพจนะครับ
มาแข่งกันนะคะแล้วก็หลังจากที่ไตรโคเดอร์มามันเจริญคลุมทับเชื้อโรคนะคะมันทำให้เชื้อโรคเปลี่ยนไปยังไง
ครับ อ่า
นะคะมันจะทำให้มีกระบวนกลไกของการเป็นปรสิตไหมหรือว่ามันจะเข้าไป
ครับ
ทำให้ผนังเชื้อโรคเป็นรูหรือเข้าไปเจริญภายในไหมอันนี้ก็เป็นการศึกษากลไกนะคะ
ครับ ครับ
พอเห็นแนวโน้มแล้วมันเจริญคุมทัพในห้องปฏิบัติการบนจานอาหารเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ถึงขั้นเอาไปทดสอบกับต้นพืช
ครับ ต้นพืช
เพราะว่าหัวใจสำคัญเราก็คือหาจุลินทรีย์ที่ไปควบคุมโรคก็ต้องไปทดสอบกับต้นพืชโดยที่การกลไกเราทราบเราพอจะรู้แล้วกลไกของมันคือการเจริญที่เร็วเพราะฉะนั้นเราก็รีบไปป้องกันไว้ก่อนนะคะด้วยการที่เราจะปลูกพืชอย่างถ้าตอนแรกเป็นระยะต้นกล้ามันจะมีโรคซึ่งเกิดจากเชื้อในดิน
ครับ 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 ครับ
เราก็ใช้วิธีคลุกเมล็ดนะคะเอาไตรโคเดอร์ม่าไปเคลือบเมล็ดไว้
อ่า ในเมล็ดพืชใช่ไหมครับที่ปลูกครับ
เมล็ดพืช ที่กำลังจะปลูกนะคะแล้วหลังจากนั้นคือบางครั้งอันนี้คือถ้าแช่เมล็ดแล้วมันก็จะไปอยู่กับรากงอกออกมาก็จะมีไตรโคเดอร์ม่าป้องกันนะคะหรือถ้าใช้วิธีเพาะกล้าแล้วจะย้ายกล้าลงไปในแปลงปลูกเราอาจจะใช้วิธีการเอาไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยไปผสมในวัสดุปลูก
ครับ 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 อ่าฮะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ปลูกพืชลงไปแล้วก็เพาะเมล็ดลงไปนะคะแล้วก็ย้ายกล้าลงไปปลูกในแปลงอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ซึ่งก่อนที่จะย้ายลงปลูกในแปลงก็เอาไตรโคเดอร์ม่าไปรองก้นหลุม
ไปฉีด อืม
ไปรองก้นหลุมไว้ก่อนงานนี้ก็คือเป็นการป้องกันระบบรากจากการเข้าทำลายของเชื้อในดินทุกรูปแบบ
ครับ ครับ ครับ
นะคะเหตุผลที่เราพยายามหาไตรโคเดอร์ม่าไปใช้ในลงดินเนี่ยด้วยเหตุผลว่าเชื้อในดินนะคะ มันมีหลายชนิดมากแล้วการใช้สารเคมีเพื่อที่จะควบคุมเชื้อราแต่ละชนิดเนี่ยมันมีข้อจำกัดอยู่
อ๋อ ครับท่านผู้ชมที่สนใจครับก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ภาควิชาโรคพืชมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนได้ครับ คุณผู้ชมครับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติให้มีความอุดมสมบูรณ์ครับและก็การรักษาสมดุลของระบบนิเวศเกษตรครับจะทำให้การปลูกพืชประสบความสำเร็จครับวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยคุณจิรายุ เปินสมุทรครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าครับ
ขอเล่าประวัติ คร่าวๆของ สวนองุ่นเจริญผลนี้ คือดั้งเดิม <coughs> ก็มีการทดลองปลูกพืช หลายๆชนิดครับมีทั้งพริกบ้างมะ ฝรั่งบ้างแล้วก็หลายๆอย่างครับแล้ว รุ่นปู่ได้มีการนำสายพันธุ์องุ่น มาทดลองปลูก สายพันธุ์แรกที่เราเริ่มเอามาปลูกใช่ไหมครับที่เห็นคือเป็นสายพันธุ์องุ่นเขียว ลักษณะคือลูกค่อนข้างกลม จะไม่มีทรงสักเท่าไหร่ ความต้องการตลาดก็ยังไม่แพร่หลายสักเท่าไหร่ครับก็คือเป็นทดลองคือปลูกองุ่น แล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยน จากพันธุ์เนี่ยครับสายพันธุ์เนี่ย สายพันธุ์คัดคือสมมติมันมีเราปลูก 1,000 ต้น จะมีสายพันธุ์ที่มันกลายเขาเรียกกลายครับจาก 1,000 จะประมาณสัก2ต้น3ต้นเนี่ยมันจะกลายจาก ลักษณะที่โดดเด่น เราก็ทำการขยายเพิ่มครับ แล้วมาเปลี่ยนแล้วก็มีนำเข้าสายพันธุ์ มาดั้งเดิมตอนนี้คือ ชื่อสายพันธุ์ ที่รู้จักกันคือสายพันธุ์ไว้มะละกาครับ ที่พอคัดสายพันธุ์เสร็จก็เลยเริ่มตั้งชื่อกันเป็นสายพันธุ์ไว้มะละกาครับ คือพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่ดินเหนียวค่อนข้างอุ้มน้ำ แล้วน้ำ ที่เราใช้เนี่ยคือมีตลอดทั้งปีและการ ทำองุ่นของเราเนี่ยมันมีการจัดการบริหารเรื่องน้ำคือน้ำเนี่ยไม่เคยขาดครับแล้วดินค่อนข้างจะเป็นดินดีครับเป็นดินเหนียวคือใส่พวก แร่ธาตุปุ๋ยหมักหรือว่าปุ๋ยเข้าไปเนี่ยคือเขาค่อนข้างจะ ตอบรับพวกนี้ดีครับคือดินและน้ำเนี่ยคือมีผลต่อเรื่องรสชาติเลยครับคือองุ่นสายพันธุ์ ไว้มะละกาเนี่ยมันโดดเด่นเรื่อง หนึ่งมันความหวาน สอง รสชาติ กรอบ สามรูปทรงกับสีสัน คือจะได้เกือบครบอะครับ ก็คือเนื่องด้วยเราเปิด ทำเกษตรเชิงท่องเที่ยว หนึ่งเราต้องสร้าง ในสิ่งที่ว่าให้ผู้บริโภค เขาได้รับรู้ถึงความปลอดภัยในส่วนของเราเราถึงได้มีการ ขอ GMP ทาง เกษตรจังหวัดไปครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ ดำเนินเรื่องอยู่ครับเพราะเราตอนนี้เราก็พยายามเตรียมระวังเรื่องสารเคมีที่ตกค้างเราเริ่มเอาเกษตรชีวภาพ กึ่งชีวภาพมาทดลองใช้บ้าง เพื่อที่จะให้ลองค่อยๆปรับเปลี่ยนเพราะว่าตอนนี้เราเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว แล้วเน้นถึงผู้บริโภค เน้นหลักถึงผู้บริโภคเราเลยทำการ มีนำเกษตรอินทรีย์เป็นบางส่วนตอนนี้ก็มีพวก มูลสัตว์พวกมูลค้างคาวมูล ขี้วัวคือมาทดแทนอยู่ครับตอนนี้พยายามปรับเปลี่ยนครับ ครับก็คือไปอบรมสารวัตรเกษตร ของจังหวัดสมุทรสาครคือเหมือนกับมาเป็นกลุ่มเพื่อที่จะให้ความรู้เพิ่มเติมกับ เกษตรกรด้วยกันครับ ก็คือศึกษากำลังศึกษาอยู่ครับเพื่อที่ให้มาเป็นความรู้กับเกษตรกรต่อไปครับจะเป็นกลุ่มครับเขา กำลัง เพิ่งจะเริ่มให้รวมกลุ่มกันแต่ละจังหวัดแต่ละเขตแต่ละ ตำบลนะครับมารวมกันเพื่อที่จะให้เป็นกลุ่ม แล้วก็คอยสอดส่องดูแลคอยให้คำปรึกษา ในพื้นที่ของตัวเองครับ
คุณผู้ชมครับในช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณอ้อยวารุณีบุญศรีครับซึ่งเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ครับที่ทำเกษตรผสมผสานแล้วก็มาอยู่ร่วมกับครอบครัวครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับ
อีกจุดเริ่มต้นหนึ่งก็คือมันเกิดขึ้นตอนช่วงที่โควิด ที่เราเป็นโควิดกันนะคะตอนนั้นน่ะเราจำได้ว่าเราไปไหนไม่ได้เลยเราอยู่แต่ในบ้านแล้วเราก็รู้สึกว่า เรามีเงินแค่ไหนอะเราก็ใช้ไม่ได้เราไปไม่ได้เราออกไปตลาดไปซื้อกับข้าวยังไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่เราจะกลับมาหาพ่อหาแม่หาพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือยังมาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าณตอนนั้นน่ะถ้าเราได้มาอยู่ที่นี่อยู่ในบ้านในที่แปลงนี้อะไรเงี้ยที่แบบมีบ้านพ่อแม่บ้านพ่ออยู่ตรงนั้นบ้านพี่อยู่ตรงนี้แล้วก็บ้านเราอยู่ตรงนี้แล้วก็ พื้นที่นี้เรามีแหล่งอาหารของเราเรา ก็สามารถเดินออกมาเก็บผักหรือว่าอะไรเองได้เราสามารถใช้ชีวิตอยู่เราน่าจะอยู่ได้ด้วยความรู้สึกที่มัน น่าจะอยู่รอดได้ดีกว่านั้นเรารู้สึกว่า เอ้ย เราใช้คำว่าถ้าเรามีหลุมหลบภัยอะค่ะเรารู้สึกว่าหลุมหลบภัยหมายถึงเรามีที่อยู่เรามีแหล่งอาหารของเราเองเราสามารถแบบ เก็บ ทานได้ในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะดีกว่าแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างในที่ของเราอย่างคุณพ่อเขาก็จะมีแบบมีเลี้ยงกบด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลี้ยงกบในบ่อเราก็มีปลาเนี่ยค่ะในบ่อเนี่ยมีปลาหมดเลยมีผักอะไรเงี้ยเราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในชีวิตประจำวันเลย ทีนี้เราก็เลยมองว่าณวันที่เรามาทำเราอาจจะอายุเยอะมากขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมาจัดทำสวนในรูปแบบที่มันสะดวกสบายสำหรับวัยแบบเราแล้วจำได้ว่าตอนที่คิดตอนนั้นนะคะเรามองว่าโอเคเราจะทำงานต่ออีกสัก 2-3 ปีเพื่อเราจะเก็บเงินก้อนหนึ่งมา จัดสรรพื้นที่ แล้วก็เอาเงินก้อนหนึ่งที่เรายังสามารถมีแรงหาได้อยู่เนี่ยค่ะมาเตรียมทำพื้นที่นี้ไว้เพื่อให้ เขาเรียกอะไรนะ คือมันเหมาะกับ กำลังเราแล้วก็เราสามารถทำมันได้ไม่ยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนทำงานประจำมาเราทำงานสายบริการ มาตลอดคือต้องเจอลูกค้าต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกตอนทำงานที่โรงงานเนี้ยค่ะเราก็อยู่ฝ่ายบริหารที่เราต้อง service พนักงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลย รู้สึกว่า เราค่อนข้างเหนื่อย กับคนที่เราต้องพบปะคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพอวันหนึ่งที่เรากลับมาอยู่ที่นี่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการที่เราอยู่กับต้นไม้ เรามีความสุขกับการที่ เราเพาะต้นกล้าไปเนี่ยเอ้ยมันโตมันงามไหมพอมันโตขึ้นมาเอ้ยมันงามพอเราเอามาลงดินลงแปลงเอ้ยมันเป็นอะไรพอเราแก้ไปปุ๊บมันมีทั้งความสุขกับความสนุก แล้วก็ท้าทายสนุกก็คือเอ้ยคือการลองผิดลองถูกเรามองว่ามันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งคืออาจจะด้วยความที่เราไม่ได้ อิงเรื่องธุรกิจเรื่องตัวเงินเป็นหลักอะค่ะเราก็เลยยังมีความสุขกับการลองผิดแล้วลองถูกกันไปอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกทั้งสนุกแล้วก็ มีความสุขกับมันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างหนอนลงเอ้ยเราจะทำยังไงกับหนอนดีเราจะจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือแบบ พวกปุ๋ยพวกชีวพันธุ์อย่างเดิมเราแบบ เราเคยทำแบบนี้แล้วพอเราไปดู เอ้ยเขามันมีแบบนี้นะถ้าเราทำเองล่ะเราขยายเชื้อ BT เองเราขยายเมทาเลเซียมเองอะไรอย่างนี้ล่ะมันเป็นยังไงแล้วมันก็คือเหมือนเป็นการทดลองที่เราสนุกแล้วเราก็มีความสุขกับมัน พอเรามาทำตรงนี้เรามีแปลงผักอะไรอย่างเงี้ยเรามองว่าพื้นที่บ้านเรา มันสวยขึ้นทีนี้ คือส่วนหนึ่งที่เราทำเราอยากให้มันสวยด้วยเราอยากจะแบบทำงานปลูกผัก ในสถานที่ที่มันสวยงามเหมือนเราไปคาเฟ่ฟาร์มคาเฟ่ได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้เวลาที่ วันที่เรานัดจอยกันหรือว่าวันที่ไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่อะไรเงี้ยหรือญาติพี่น้องที่เรานัดมาเจอกันคือทุกวันนี้ที่นี่กลายเป็นศูนย์กลางของครอบครัวไม่ใช่ครอบครัวเราครอบครัวเดียวก็จะเป็นครอบครัวใหญ่ที่เป็น พี่ลูกพี่ลูกน้องปู่พี่ป้าน้าอาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาปาร์ตี้กันที่นี่คือมาทานข้าวกันที่นี่พอเราเข้ามาที่นี่ปุ๊บก็มีสวนผักเดินดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นกิจกรรมที่ ทุกคน happy แล้วเราก็ภูมิใจ กับสภาพสิ่งที่เราทำกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามองว่าการประสบความสำเร็จก็คือได้ไปตามเป้าที่เราตั้งถูกไหมคะทีนี้ มันอยู่ที่ว่าเป้าที่เราตั้งอ่ะมันเกินกำลังเราไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราตั้งเป้าที่ไม่ได้เกินกำลังเราพอดีกับกำลังเรา อ้อยเชื่อว่ามันจะประสบความสำเร็จ แน่นอน มันไม่ได้ยากแล้วที่สำคัญก็คืออย่างเราคิด เรามองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ก็คือเราคิดแล้วเราลงมือทำบางคนอยากปลูกผักแต่ว่าแค่คิดปลูกเฉยๆ แล้วไม่ได้ลงมือทำเราไม่รู้เราไม่เจอกับปัญหาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะไปต่อยังไงแต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าเราลงมือทำอะไรก็ตามแล้วเราไม่หยุดเราเจอปัญหาแล้วเราทำต่อเราไปต่อเรื่อยๆค่ะยังไงมันก็ประสบความสำเร็จแน่นอน
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือแนวทางในการดำรงชีวิตครับเพื่อนำไปสู่ความสำเร็จครับจะทำให้คุณผู้ชมมีความพอประมาณพอเพียงมีผลและก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับวันนี้ครับเวลาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ